ถ้าเพื่อนๆขับรถ Lamborghini คันนี้นะครับแล้วเข้างานสายโดนเจ้านายด่าอยู่ ผมแนะนำรถคันนี้นะครับ Lamborghini STO เพื่อนๆจะตอกบัตรไม่มีทางสาย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะรถคันนี้นะครับชิ้นส่วนทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบามากๆทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นปกติ แล้วส่วนหัวเขาจะเปิดกลับด้าน และมีที่เก็บของที่เก็บได้แค่เพียงหมวกกันน็อก1ใบเท่านั้น ถ้าดูดีๆครับนี่คือลายคาร์บอนไฟเบอร์ที่ขึ้นด้วยเครื่อง autoclave ก็จะมีความราบเรียบ แล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่าเหล็ก แล้วก็เบากว่าเหล็กหลายเท่าครับ เบาขนาดไหนรู้ไหมครับ เบาขนาดผมใช้นิ้วเดียวเนี่ยยกฝาปิดห้องเครื่องขึ้นมาได้แบบนี้เลย เพราะอันเนี้ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์และถ้าคุณมองเข้าไปที่ฝาครอบวาล์วของเครื่องยนต์คันนี้คุณจะเห็นมันเป็นสีทอง ที่มันบ่งบอกว่านี่คือรถรุ่นพิเศษ ไม่ใช่รุ่นปกติ จะให้เข้างานสายได้ไงครับแค่ล้อก็เบากว่ารุ่นปกติแล้วเบาเพราะอะไรรู้ไหมครับดูซี่ล้อสิครับ เล็กแค่นี้เอง แถมยังเป็นล้อ forged ที่ลดน้ำหนักมากกว่ารุ่นปกติ โอ้ให้ center lock มาแบบนี้ก็ยิ่งเบาไปกันใหญ่ แถมเบรกที่ให้มาเนี่ยก็ coating ตัวกันความร้อนในระบบ F1 เลยนะครับ แล้วก็มีที่เป่าลมเบรกด้วย อย่างนี้จะเข้างานสายได้ไง นี่นี่นี่ดูตรงนี้เขามีช่องระบายลมออกมาจากซุ้มล้อแบบนี้เลย แล้วมันก็มาทะลุตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่ช่องเดียวกันเลยนะเห็นไหมแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลารถวิ่งเร็วๆลมที่อัดแน่นอยู่ในซุ้มล้อก็ระบายออกมา เห็นสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่แบบนี้ เขาสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ ระดับการกดของท้ายรถให้เพิ่มแรงกดมากน้อย ให้เหมาะกับสนาม ว่าแต่เข้างานมันต้องลงสนามด้วยเหรอครับ การที่รถรุ่นนี้มีชิ้นส่วนคาร์บอนที่เยอะมากทำให้ถ้าหากเขาต้องทำสีหรือทำซ่อมส่วนต่างๆ เวลาโดนหินหรือเบียดมาเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นรถพวกนี้ก็จะมีการติดฟิล์มใสกันรอยครับ ซึ่งคุณสมบัติฟิล์มที่ดีก็จะมีดังนี้ครับ เวลาเราติดฟิล์มใสกันรอยแล้ว ติดไปแล้วจะเหมือนไม่ได้ติดเพราะฟิล์มจะมีความใสมากๆ ติดแล้วรถจะมีความเงางามมากขึ้นด้วย 2 ฟิล์มที่ติดไปจะสามารถป้องกันสะเก็ดหิน เวลาวิ่งแล้วเราโดนหิน หรือรถเวลาไปเบียดสิ่งของหรือวัตถุต่างๆ ที่ไม่รุนแรงเกินไป จะต้องปกป้องสีของตัวรถได้ ส่วนข้อ3นะครับฟิล์มจะมีคุณสมบัติ self healing หมายความว่าเวลาฟิล์มตัวนี้ครับโดนรอยต่างๆร่องรอยต่างๆที่เกิดที่ฟิล์มแล้วฟิล์มมีคุณสมบัติสามารถคืนรูปทำให้ฟิล์มกลับมาใสเงาได้เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ฟิล์มที่มีคุณสมบัติแบบนี้ก็สามารถติดต่อทาง Ultimate Film ได้ครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้างานทันนะ แต่เพื่อนๆอาจจะเมื่อยหลังเหมือนผมเลยเนี่ยโอ้โหเบาะแข็งมาก เอนก็ต้องบิดเอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอลงจากรถก่อน ค่อนข้างจะเมื่อยหลังแล้วก็เมื่อยขามากเลยตอนนี้ โอ้โห ไปเข้างานก่อนนะครับ